วันนี้นะครับก็มาเจอกับเรื่องของความหมายนัยตรงแล้วก็นัยประหวัดนะน้องๆหลายๆคนจะงงมากมันคืออะไรวะนัยตรงนัยประหวัดนัยตรงนะครับดูโจทย์เลยนะนัยตรงก็คือตรงๆอ่ะ พูดยังไงก็คืออย่างนั้นเลยนัยประหวัดประวัติแปลว่าเบี้ยวฮะนะก็คือแบบว่าพูดอ้อมๆอ่ะ หมายความว่ามันต้องแปลอีกทีนึงแค่นี้เองเบสิกมาก ง่ายมากนะครับโอเคเนาะ ตัวอย่างเอาดูที่โจทย์เลยแล้วกันนะครับ โจทย์มันถามว่า คำในข้อใดมีความหมายนัยตรงและนัยประหวัดทุกคำหมายความว่าไงตีความให้ออกนะหมายความว่า นัยตรงและนัยประหวัดทุกๆคำเลยคือมีความหมายโดยตรงด้วยอันเนี้ยโดยตรงด้วยแล้วก็โดยเบี้ยวด้วยเข้าใจป่ะโดยตรงโดยเบี้ยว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 เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวตรงเบี้ยวตรงเบี้ยวโดยเบี้ยวทุกอันต้องเป็นแบบนั้นหมดนะเรามาดูนะครับของพี่เนี่ยถ้าเจอคำข้อสอบแบบนี้พี่บอกเลยนะพี่จะไม่มานั่งไล่ทุกคำหรอกพี่จะดูว่าอันไหนที่มันเป็นนัยตรงได้อย่างเดียวหรืออันไหนที่มันเป็นนัยประหวัดได้อย่างเดียวโอเคป่ะอาทิเช่นเนี่ยพี่ดูปุ๊บเนี่ยเห็นเลยนะครับคำว่ามือจับ มือจับนี่เป็นนัยประหวัดไม่ได้ ไม่มีความหมายแฝงมือจับคืออย่างเงี้ยประตูแล้วก็มีมือจับเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกมือจับประตูรถเนี่ย แล้วก็มีมือจับตรงเนี้ยเรียกมือจับ นะหรือว่าแก้วหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มีตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้เขาเรียกมือจับหมดเลยอันเนี้ย มันไม่มีความหมายเชิงแฝงเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วมันทุกคำไหมล่ะมันไม่ใช่ข้อนี้ตัดทิ้ง โอเคป่ะนะคำว่ามือตำลึงนี่ชัดเจนเลยมือตำลึงคืออะไรต้นตำลึงเคยเห็นป่ะตำลึงมันเป็นอย่างนี้เนาะเป็นใบใบใบอย่างนี้แล้วมันจะมีแบบว่าเป็นแบบที่มันเลื้อยๆเลื้อยๆไปอ่ะไอ้ตรงนี้แหละตรงนี้แหละส่วนที่เลื้อยนี่แหละเขาเรียกมือตำลึง นี่ภาษาไทยนะไม่มีคำเปรียบเปยเพราะฉะนั้นตัดไปนะมือใหม่ มือใหม่ มือเบามือเบานี่มันเป็นคำเปรียบเปยถูกป่ะเป็นความหมายในประวัติคือแบบว่ามันมือเบาเหลือเกินนะมันเบาอ่ะมันแบบมันนุ่มเหลือเกินมันนุ่มมันนุ่มหมอนวดอย่างเงี้ยมือเบามากเลยไม่ได้หมายความว่ามือเขาน้ำหนักเบาแต่มันคือนุ่ม โอเคป่ะอย่างเงี้ยนะเป็นนัยประหวัด เข้าใจป่ะอย่างเงี้ยเป็นนัยประหวัดได้อย่างเดียวมือร้อนนะมือร้อนแปลว่าอะไรมือร้อนไม่ใช่แบบอาจจะโอเคอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นภาคแสดงได้ว่ามือร้อนโอ๊ยร้อน มือแม่งร้อนอย่างเงี้ยแต่นี้มันเป็นแบบมันไม่ใช่ในตรงในหาอะไรอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยมันคือนัยประหวัดเพราะคำว่ามือร้อนเนี่ยมันแปลว่าแบบอยู่ไม่ได้อะแบบว่าทนไม่ได้แล้วมือร้อนแล้วมือขึ้นแล้วอะไรเงี้ยนะครับคำว่ามือใหม่นะมือใหม่ก็คือมืออันใหม่มันเป็นไปได้ไหมอะ มีมืออันใหม่เหรอน้องผ่าตัดเหรอใช่ป่ะมือใหม่เนี่ยเป็นนัยประหวัด ได้อย่างเดียวมันเป็นนัยตรงไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี้ยไม่ใช่ มือขวาก็แปลว่ามือข้างขวาและแปลว่าลูกสมุนคนสนิทด้วย มือแข็งนะก็แปลว่ามือมันแข็งนะมือมันแข็งแล้วก็แบบดัดไม่ได้พวกแบบลำแล้วดัดไม่ได้มือแข็งถูกป่ะมือสะอาดแปลว่าใจซื่อแปลว่ามือที่ล้างสะอาดแล้วเพราะฉะนั้นแล้วทั้งนัยตรงทั้งนัยประหวัดตอบกอไก่ครับ เนาะมันเป็นเรื่องของความหมายของคำนะไม่ได้ยากเลยนะครับออกทุกปีนะไปดูแล้วกันเพิ่มเติม